สวัสดีค่ะทุกคน หนึ่งท่า สาม นาทีวันนี้นะคะ เกลือจะพาทุกคนมาฝึกท่าที่วันนั้นเกลือโพสต์ลงไปในเพจนะคะ แล้วก็มีคนเรียกร้องว่าให้ทำคลิปนี้ให้ดูหน่อยนะคะ ซึ่งก็คือท่า Chin Stand Variation นะคะ พับขาลงไปแตะที่ศีรษะนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาฝึกไปด้วยกันนะคะ ชื่อท่าก็บอกแล้วนะคะว่า Chin Stand Variation เพราะฉะนั้นเราต้องทำ Chin Stand ให้ได้ก่อนค่ะ ใครที่ยังทำ Chin Stand ไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งฝึกคลิปนี้แล้วกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ มันจะเป็นท่าที่ back bend แล้วก็เปิดอกเยอะมากเลยนะคะ การที่เราจะเอาเท้าไปแตะที่ศีรษะได้ เพราะฉะนั้นต้องวอร์มหลังให้เยอะๆเลย แล้วก็เปิดอกให้เยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ถ้าวอร์มขนาดนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้ สาม นาทีนะคะ เกลือก็เลยจะข้ามการวอร์มตรงนั้นไปเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าท่า Chin Stand แล้วเราลองมาดูเทคนิคการเอาเท้าค่อยๆไปแตะที่ศีรษะกัน โอเค โอเคค่ะ เรามาเริ่มจาก Chin Stand ก่อนเลยแล้วกันนะคะ อ้อ บอกไว้ก่อนว่าพอหลังจากที่เกลือ Chin Stand ลงไปแล้วเนี่ย มันจะพูดลำบากมากเลยนะคะ อาจจะไม่ได้อธิบายเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วค่อยมาอธิบายทีหลังแล้วกันนะคะ โอเค จากตรงนี้เนาะเราก็มาจากท่าภูเขาละกันในการที่จะขึ้น Chin Stand ไม่มีที่ให้วางเลย โอเค ลงมาด้านหน้า
วางข้าง ยกลำตัวขึ้นไป เป็น Chin Stand จากนั้นนะ งอเข่า อ่ะ ค่อยๆหย่อนอกลงมา หย่อนอกลงมา งอศอก หย่อนอกลงมา เริ่มจะพูดไม่ได้แล้วนะ อ่ะ แล้วค่อยๆ เอาเท้ามา แตะ อ่า โอ้ย พูดไม่ได้
โอเค ออกจากท่า เอาเบาๆนะ แต่ทีนี้คือไม่มีสเปซค่ะ กลัวว่าวางขาลงไปแล้ว จะเตะไปโดนโซฟาหรือเปล่า ก็เลยลงท่าแบบทุลักทุเลนิดนึง ต้องขออภัยนะคะ ท่านี้เป็นท่าค่อนข้าง advance นะคะ ใช้ทั้งความยืดหยุ่นแล้วก็ความแข็งแรง จะเห็นว่าตอนอยู่ในท่านี่ก็พูดไม่ได้เลย เพราะว่าคอมันยืดลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนค่อยๆฝึก step by step เนาะสร้างความแข็งแรงขึ้นมาก่อน วอร์มเยอะๆ ทำ Chin Stand ให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยไปที่ step นี้กันค่ะ ด้วยการค่อยๆลดอกลงไปนะ แล้วคอมันจะรู้สึกตึง เหมือนคอตรงนี้เส้นเอ็นมันจะแบบ อืม ตึงมากๆเลย อันนั้นคือถูกต้องแล้วค่ะ ลองฝึกกันดูนะคะ สำหรับคนที่ทำ Chin Stand ได้แล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในหนึ่งท่าสามนาทีค่ะ นามัสเต